รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำพึ่งกับรายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทยนะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 7:30 ถึง 8 โมงนะคะ หรือชมได้ในส่วนของเทป rerun นะคะ ในเช้าวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 5:30 ถึง 6 โมงเช้าค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะน้ำพึ่งก็อยู่ร้านอาหารบ้านชานกรุงนะคะ ริมถนนเสรีไทยระหว่างซอยเสรีไทย 93 นะคะ กับซอยเสรีไทย 95 นั่นเอง ใครที่ชื่นชอบร้านอาหารบรรยากาศเรียบหรูสบายๆนะคะ ดนตรีเพราะอาหารอร่อยนะคะ พลาดไม่ได้เลยกับที่นี่ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ชมในส่วนของเช้านี้มีธรรมะก่อนเลยค่ะ
शरणं गच्छामि।
หากคุณมองย้อนเวลา คุณคงต้องบอกกับตัวเองว่า วิถีชาวบ้านกับวิถีพุทธไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ และอยู่กับสังคมไทย มาหลายอสงไขย เอ่ยมาขนาดนี้ รายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทย ขอนำท่านสู่วิถีชาวบ้าน วิถีพุทธ ณ บ้านคลองอุดม วัดคลองอุดม ตำบลทุ่งพญา อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีผู้ใหญ่สมโภชโพลอย ดูแลหมู่บ้านนี้อยู่ สถานที่แห่งนี้มีคนอีสานมาอยู่มาก จึงเกิดอาชีพทอผ้า สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ นอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่คือ อ่างระบม ไม่รู้จักก็ไปซะ สนามชัยเขตแค่นี้เอง เมื่อพักผ่อนเสร็จ ก็มาที่นี่วัดคลองอุดม กำลังจะมีงานใหญ่ วันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2556 เป็นการหล่อหลวงพ่อพระพุทธโสธร นำรายได้มาบูรณะวัดเช่นศาลาหลังใหม่ ฟังมาขนาดนี้ ก็อยากทำบุญแล้วใช่ไหมล่ะ ก็จะช้าอยู่ใหญ่ก็มาร่วมบุญกัน สาธุ
สวัสดีครับ พบกับรายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทย วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่บ้านคลองอุดม ตำบลทุ่งพญา อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราเขาบอกที่นี่มีอะไรดีเช่นการทอผ้าไหมไม่ใช่มีการทอผ้าไหมที่อีสานแต่มาอยู่ที่ตะวันออกโดยผู้ใหญ่สมโพธิโพรอยเดี๋ยวตามผู้ใหญ่สมโพธิเข้าไปข้างในดีกว่า สวัสดีครับผู้ใหญ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เห็นที่นี่เขาบอกว่ามีการทอผ้าไหมผมได้ยินข่าวว่าการทอผ้าไหมนี่มันมีแต่ที่ภาคอีสานแล้วมาอยู่ที่ฉะเชิงเทรานี้ได้ไง
ครับหมู่บ้านคลองอุดมนั้นเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับแล้วก็มีชาวบ้าน 80% ของหมู่บ้านชาวบ้านคลองอุดมนั้นเป็นชาวภาคอีสานนะครับชาวภาคอีสานนั้นก็จะนำวิถีชีวิตของชาวภาคอีสานนั้นลงมาด้วย นะครับส่วนหนึ่งก็วิถีชีวิตนั้นก็จะมีการทอผ้าไหมของชาวบ้านคลองอุดมหรือว่าชาวภาคอีสานนั้นลงมาด้วยนะครับขณะนี้นั้นชาวบ้านคลองอุดมนั้นได้จัดการทำทอผ้าไหมแล้วก็จำหน่ายถือว่าชื่อดังในอำเภอสนามชัยเขตเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะพาคุณสุธิรักษ์ ไปชมนะครับในการทอผ้าไหมของหมู่บ้านคลองอุดมของเรา
มีหลายแบบหลายสี
มีหลายแบบหลายสีนะครับทั้งทอผ้าขม้า ผ้าไหมของผู้เฒ่าผู้แก่อะไรต่างๆเดี๋ยวจะพาท่านไปชม
เดี๋ยวผมต้องเอาไปฝากคนที่บ้านบ้างแล้วเนี่ย
ครับ ด้วยความยินดีครับครับผมเชิญครับ ครับนี่คือวิถีชีวิตของการทอผ้านะครับของ ชาวภาคอีสานที่โยกย้ายถิ่นฐานลงมา อยู่ที่บ้านคลองอุดมของเรานะครับ นี่นะครับในการทออะไรต่างๆ นี่ก็เดี๋ยวดูหลักวิธีการทอนะครับ การ
ก็จะมีหลายแบบหลายลาย
มีครับผมนี่คือทำ ผ้าถุงเนาะมันใหญ่เนาะ นี่ทำผ้าถุงที่ถือว่าเป็นผ้าไหมแท้ใช่
อยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยฝากถึงเรื่องตรงนี้เรื่องการทอผ้าไหมที่เนี่ยที่ทุ่งพญาเนี่ยคนที่ดูรายการเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาอยากจะได้อยากจะซื้อเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนผู้ใหญ่บอกได้เลย
อ๋อ ผ้าไหมตรงนี้นะครับถ้าหากอยากจะได้อยากจะซื้อนะครับผ้าไหมตรงนี้ถือว่าในราคาไม่แพงนะครับในราคาไม่แพงแล้วก็เป็นสินค้าของตำบลทุ่งพญานะครับก็ติดต่อมาทางผมผู้ใหญ่สมโพธิก็ได้นะครับ ในเบอร์โทรเลยเนาะ ก็087นะครับ144 8137นะครับก็โทรมาที่นี่แล้วผมจะติดต่อให้กับทางผู้ผลิตหรือว่าผู้ที่ได้ทอผ้ากันอยู่นะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ ของชาวอีสานของเรานะครับที่ยังมีการผลิตกันอยู่นะครับ
ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือวัดคลองอุดม ซึ่งจะมีการหล่อหลวงพ่อพุทธโสธรวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2556 และผู้ที่จะมาให้คำตอบได้ดีที่สุดคือ ผู้ใหญ่สมโพธิโพรอยครับผม
วัดคลองอุดมของเรานั้นซึ่งคุณสุทธิลักษณ์ได้พูดได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าจะมีการหล่อพระประธานหลวงพ่อพุทธโสธร ในวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2556 นี้นะครับก็ จะจัดขึ้นเพื่อให้พี่น้องชาว หมู่บ้านตำบลทุ่งพญานี้ หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับจะมา สักการะ กราบหลวงพ่อพุทธโสธรเพื่อเป็นสิริมงคล ให้กับตนเองและครอบครัวนะครับคือจะมีการจัด สร้างขึ้นในวันที่ 14 เมษายนฉะนั้นในเรื่องนี้ก็จะ ไปพูดไปกล่าวกับท่านรองเจ้าอาวาสของวัดคลองอุดมนะครับเพื่อ ให้พี่น้อง ผู้ศรัทธา ได้ร่วมอนุโมทนาใน กองบุญตรงนี้ด้วยนะครับ
อาตมาภาพเองชื่อพระชนพรนาถธรรมโมนะก็เป็นรองเจ้าอาวาสของวัดคลองอุดมซึ่งวัดคลองอุดมก็อยู่ที่ ตำบลทุ่งพญาอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็วัดเรานะกำลังจะสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่เพื่อจะทดแทนหลังเก่าซึ่ง เกิดความชำรุดทรุดโทรมลงมาก เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนญาติโยมหรือพุทธศาสนิกชน ผู้ที่มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมกันสร้าง ศาลาการประเรียนหลังใหม่ซึ่งเราจะมีการจัดงาน เททองหล่อพระประธานซึ่งเป็นหลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลอง นะก็ จะจัดขึ้นในวันที่ 14 เมษายนนะก็พ.ศ. 2556 ที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็อยากจะเชิญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ที่ มีความประสงค์อยากจะมาร่วมงานเททองหล่อพระประธานหลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลอง เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราเพราะชีวิตของ เราทุกคนในทุกวันนี้ ต้องดิ้นรนต่อสู้กับ นะการทำงานหรือทำมาหากินจนลืมการทำบุญทำกุศลเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีที่ญาติโยมทั้งหลาย ที่มีความตั้งใจจะทำบุญทำกุศล ที่อยากจะมาร่วมทำบุญ กับวัดคลองอุดมของเรานะอาตมาก็อยากจะเชิญชวน ญาติโยมหรือพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมาร่วมทำบุญกับวัดคลองอุดมของเรา ซึ่งถือว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสอันดีงามที่เราจะสะสมหรือสร้างสมบุญไว้ในพระพุทธศาสนา ซึ่งโอกาสในการสร้างสมหรือการสร้าง เททองหล่อพระประธานตรงนี้นั้นโอกาสยากนะโยมนะ หลายๆคนอาตมาเชื่อว่าไม่มีโอกาสที่จะทำตรงนี้ แต่ในเมื่อโอกาสเปิดเพื่อที่จะให้ญาติโยมทั้งหลายมีส่วนร่วมกับการทำบุญตรงนี้ จึงอยากจะเชิญชวนผ่านสื่อ หรือ อยากให้ญาติโยมในประเทศนะที่มีโอกาสได้ชม ได้มีส่วนร่วมในการมาทำบุญด้วยกันก็ถือว่า ตรงนี้ ถือว่าเป็นการร่วม คือเป็นการร่วมสร้างบุญสร้างกุศลจริงๆเพราะวัดคลองอุดมของเรา อยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายมีส่วนร่วมตรงนี้มากๆ
เพราะบุญใหญ่ลอยมาแต่ไกล รีบคว้าไว้งานหล่อหลวงพ่อพระพุทธโสธร วัดคลองอุดม ชีวิตคุณจะมีทั้งชื่นและชม ไม่ทุกข์ตรมมางานนี้ดีแน่นอน โทร 0871448137 0806379442 หรือจะทำบุญผ่านบัญชีเลขที่ 468-0-19873-7 ชื่อบัญชี พระชนะพร วงนาง ธนาคารกรุงไทยสาขาคลองรัง
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ครบรสเลยใช่ไหมคะทั้งสาระดีๆนะคะ รวมถึงความอิ่มท้องนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะ อย่างหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะคะ สามารถหาซื้อได้แล้วตาม 7-Eleven ทุกสาขานะคะ ร้านหนังสือนายอินนะคะ หรือ B2S นั่นเอง อีกหนึ่งผู้สนับสนุนใจดีนะคะ นั่นคือน้ำผึ้งเพื่อสุขภาพตรา BB นั่นเองนะคะ สามารถหาซื้อได้ตาม The Mall ทุกสาขานะคะ หรือจะเป็นในส่วนของต้นกล้านะคะไฟนาวแล้วก็ในส่วนของสีฟ้าเบเกอรี่ด้วยนะคะวิลล่ามาร์เก็ตหาซื้อได้แล้วนะคะ รวมถึงวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ ร้านอาหารนะคะบรรยากาศดีๆ แบบจุงเบยจุงเบยแบบร้านอาหารบ้านชานกรุงนี้เองนะคะ เพียงคุณบอกว่าเป็นแฟนคลับจากรายการนานาวาไรตี้นะคะ ก็ลดทันทีเลย 15% นะคะ คุณสามารถชมรายการของเราย้อนหลังได้ที่ YouTube นะคะ เพียงพิมพ์คำว่านานาวาไรตี้ไอเดียดีนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทิ้งท้ายด้วยคำคมนะคะ ถ้าโลกนี้ไม่มีอุปสรรคนะคะ ก็จะไม่มีคำว่าพยายามนั่นเองค่ะ หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ